อาญา โดยอ้างว่า นายไทยกรพลสุวรรณ นายสมบูรณ์ทองบุราณ นายพิเชษฐ์พัฒนาโชติ ซึ่งเป็นแกนนำ กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณนั้น ให้ ถอนจากการประกันตัว ให้นำบุคคล สามคนดังกล่าว เข้าสู่เรือนจำ โดยอ้างว่า บุคคลสามคนดังกล่าว กระทำผิดเงื่อนไขตามที่ศาล ได้กำหนดไว้ ห้ามมิให้ กระทำการใดๆ ให้ประชาชน ก่อความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมือง หรือ ให้ประชาชน ล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน แต่ในในความเห็นของผมนั้น เมื่อดูจากความจริง จะเห็นได้ว่า กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณนั้น ได้มีการชุมนุม โดยสงบ และปราศจากอาวุธ เป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หกสิบสาม เมื่อเป็นการชุมนุม โดยสงบ ปราศจากอาวุธ จึงไม่ใช่ การกระทำใดๆ ที่จะให้ประชาชน ก่อความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมือง หรือ ให้ประชาชน กระทำการละเมิดต่อกฎหมายแผ่นดินแต่อย่างใดครับ จึง ไม่ผิดเงื่อนไขที่ศาลได้วางข้อกำหนดไว้ เมื่อไม่ผิด ศาล ก็จะต้องยกคำร้องของอัยการ ที่ยื่นต่อศาล โดยอ้างว่า ผิดเงื่อนไขการประกัน ซึ่งตามที่ผมกราบเรียนแล้ว ว่าการกระทำของบุคคลทั้งสาม ชุมนุมโดยสงบ ปราศจากอาวุธ ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสาม จึงเป็นการกระทำที่ ไม่ผิดเงื่อนไขตามที่ศาลอาญาได้กำหนดไว้แต่อย่างใดครับ เมื่อไม่ผิดก็ต้องยกคำร้องของพนักงานอัยการ ส่วน ข่าวที่จะ สู้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือ กรณีที่ นางยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้ เดินทาง ไป กองทัพบก เพื่อ รับประทานอาหาร ร่วมกับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก และกองทัพบก ได้มีการ จัดเพลงให้ ก็คือเพลง ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ จึงสะท้อนให้เห็นว่า นางยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก มีความสนิทสนม กันมากขึ้น ซึ่ง ผมว่าอันนี้ จะเป็นแผนของ ผู้มีอำนาจเหนือรัฐบาล ที่ได้วางแผนไว้ สั่งให้นางยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งเป็นอิสตรี เข้าไปทำการ สนิทสนม กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก ซึ่ง เป็นผู้มีอำนาจในกองทัพ คุมกำลังทหารบก ถึงประมาณ สองแสน นาย มีอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่มีอานุภาพ ซึ่ง ถ้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีความสนิทสนม กับนางยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มากขึ้น แต่ขณะเดียวกัน ถ้าท่าน ยังมีจิตสำนึก ในการที่ จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ อย่างมากเหมือนเดิม และ ถือผลประโยชน์ ของชาติบ้านเมือง และผลประโยชน์ของประชาชน และ จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และปกป้องพระมหากษัตริย์ ด้วยชีวิต เหนือ ผลประโยชน์ส่วนตน ที่ จะมีข่าว จากคลิป ตามที่ได้มีการสนทนาในคลิป ว่า ถ้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้แสดงฝีไม้ลายมือ เป็นประโยชน์ ต่อนักโทษชายทักษิณ ในอนาคตหลังจากเกษียณแล้ว ก็จะมีตำแหน่งมีงานทำ ซึ่ง เขามีการคาดเดาว่า อาจจะเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่ตามที่ผมได้กราบเรียนแล้ว ว่า ถึงแม้ถ้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะมีความสนิทสนม กับ นางยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่ท่าน ก็ยังคง ยึดประโยชน์ ของชาติบ้านเมือง ของประชาชน และ ปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยชีวิต และ มากกว่า ผลประโยชน์ส่วนตน ทึ่งพึ่งซึ่ง จะได้รับในอนาคตหรือไม่ ก็ไม่แน่นอน ซึ่ง ถ้าท่าน ยังคง จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และ ยึดมั่น ต่อผลประโยชน์ ของประเทศชาติ และประชาชน การสนิทสนมนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ถ้าท่าน สนิทสนมแล้ว ยึดประโยชน์ส่วนตน มากกว่าประโยชน์ของประเทศชาติ ประชาชน พระมหากษัตริย์ และ ท่าน ไม่ได้ทำ เพื่อ ชาติ ประชาชน และพระมหากษัตริย์ นั่นก็เป็นสิ่ง เลวร้าย ซึ่งผมเชื่อว่า ท่านคงจะไม่ทำ และท่าน ยังคงมี ความจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์ มิเสื่อมคลาย และ ผมยังเชื่อว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก ชายชาติทหารนั้น จะยึดผลประโยชน์ของ ชาติบ้านเมือง ประโยชน์ของประชาชน มากกว่าประโยชน์ส่วนตน และ จะ ไม่ใช้ จะ ไม่รับใช้ ระบบทักษิณ เพราะการที่ผม เป็นห่วง ว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะ ยึด ประโยชน์ส่วนตน มากกว่าประโยชน์ของ ประเทศชาติ ประชาชน และความอยู่รอดของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ก็เพราะว่า ผมได้นึกถึง ประวัติศาสตร์ประเทศจีน ตอนสามก๊ก ในฉากที่ เชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าเล่นเต้ วางแผนที่จะกำจัดตั๋งโต๊ะ ซึ่งในขณะนั้น ตั๋งโต๊ะ มีอำนาจล้นฟ้า และตั๋งโต๊ะนั้น มีความ มักใหญ่ไฟสูง ที่จะเป็น ฮ่องเต้ เชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าเล่นเต้ จึงได้คิดวางแผนที่จะกำจัดตั๋งโต๊ะ จึงได้ นำเอา นางเตียวเซียน หญิงผู้เลอโฉม หลอกล่อลิโป้ เพราะลิโป้นั้น เป็นบุตรบุญธรรม และ เป็นทหารเอก ของตั๋งโต๊ะ จึง วางแผน ให้ลิโป้ มาพบกับนางเตียวเซียน แล้วพูดพอเห็นลิโป้มาแล้ว มองดูสายตาลิโป้ก็รู้ว่าลิโป้นั้น ชอบนางเตียวเซียนมาก จึงได้บอกกับ ผลสุดท้ายแล้ว จึงได้บอกกับลิโป้ว่า ใจจริงนั้น อยากจะยกนางเตียวเซียน ให้กับลิโป้ แต่ ตั๋งโต๊ะ นั้น ต้องการนางเตียวเซียน จึงไม่สามารถยกให้กับลิโป้ได้ แต่ด้วยลิโป้นั้น อยากจะได้นางเตียวเซียนมาอยู่ในความครอบครอง จึงมี ความแค้น ที่ ไม่สามารถที่จะได้นางเตียวเส้นมาในครอบครอง ผลสุดท้ายแล้ว จึงได้ มีการวางแผนที่จะกำจัดตั๋งโต๊ะ เพื่อ เอานางเตียวเส้นมาอยู่ในความครอบครอง และผลสุดท้าย ลิโป้ ก็ได้ร่วมวางแผน จนกระทั่ง สามารถ ฆ่าตั๋งโต๊ะได้สำเร็จ ผมจึงนึกถึงประวัติศาสตร์จีนฉากสามก๊กตอนนี้ เลยทำให้นึกถึง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะว่าไปแล้ว ตอนนี้ท่านก็ไม่ต่างจากทหารเอก เทียบกับลิโป้เพราะลิโป้นั้นเป็นทหารเอกของ ตั๋งโต๊ะ ขณะนี้ ท่านเป็นถึงผู้บัญชาการทหารบก จะว่าไปแล้ว อำนาจในกองทัพสามเหล่าทัพนั้น ท่านมีมากที่สุด ในขณะนั้น ลิโป้เป็นทหารเอกนั้น เป็นทหารที่รบเก่งที่สุด จะว่าไปแล้วในส่วนของกองทัพ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็เป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในเหล่าทัพต่างๆ ผมจึงเกรงว่า นี่จะเป็นแผนที่ผู้มีอำนาจเหนือรัฐบาล ส่ง นางยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มาสนิทสนมกับท่าน เพื่อ หลอกล่อท่าน ให้ท่าน หลงเสน่ห์ หลงเข้าเป็นพวกด้วย กับระบบทักษิณ เมื่อท่านหลงเข้าเป็นพวกด้วยกับระบบทักษิณ นั่นย่อม อันตราย ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และ สถาบัน ชาติศาสนา และ สถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งประชาชนครับ